ออทิสติก อายุเท่าไหร่ถึงจะวินิจฉัยได้แน่นอน เมื่อคุณพ่อคุณแม่สังเกตเห็นความผิดปกติในพัฒนาการของลูก คำถามแรก ๆ ที่มักเกิดขึ้นคือ ลูกเป็นอะไรกันแน่ และเมื่อไหร่ถึงจะรู้แน่ชัดว่าลูกเป็นออทิสติก การวินิจฉัยภาวะออทิซึมสเปกตรัม หรือ เอ เอส ดี ตั้งแต่เนิ่น ๆ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเริ่มต้นการแทรกแซงที่เหมาะสม แต่การวินิจฉัยที่แน่นอนนั้นมีปัจจัยหลายอย่างเกี่ยวข้อง บทความนี้จะให้ข้อมูลโดยอ้างอิงจากงานวิจัยทางการแพทย์ เพื่อตอบข้อสงสัยนี้ ช่วงอายุที่สามารถตรวจคัดกรองและวินิจฉัยได้ โดยทั่วไปแล้ว อาการของ เอ เอส ดี สามารถสังเกตเห็นได้ตั้งแต่ช่วงปฐมวัย และสามารถเริ่มกระบวนการคัดกรองและวินิจฉัยได้ตั้งแต่อายุยังน้อย การตรวจคัดกรองเบื้องต้น สมาคมกุมารแพทย์แห่งสหรัฐอเมริกา แนะนำให้มีการตรวจคัดกรองพัฒนาการของเด็กทุกคน ในระหว่างการตรวจสุขภาพที่อายุ เก้า เดือน สิบแปด เดือน และ สามสิบ เดือน สำหรับการคัดกรอง เอ เอส ดี โดยเฉพาะ ควรทำที่อายุ สิบแปด เดือน และ ยี่สิบสี่ เดือน โดยใช้เครื่องมือคัดกรองมาตรฐาน เช่น M CHAT Modified Checklist for Autism in Toddler งานวิจัยโดยโรบิน ปี สองพันสิบสี่ ในวารสาร Pediatrics ชี้ให้เห็นถึงประสิทธิภาพของ M CHAT ในการคัดกรองเด็กเล็ก และแนะนำให้ใช้เป็นส่วนหนึ่งของการตรวจคัดกรองในคลินิกเด็ก อายุที่วินิจฉัยได้แน่นอนที่สุด แม้จะมีการตรวจคัดกรองตั้งแต่อายุยังน้อย แต่โดยทั่วไปการวินิจฉัย เอ เอส ดี ที่แน่นอนมักเกิดขึ้นที่อายุประมาณ สองถึงสาม ปี ในช่วงวัยนี้ อาการหลักของ เอ เอส ดี โดยเฉพาะความบกพร่องด้านการสื่อสารทางสังคมและพฤติกรรมซ้ำๆ มักจะชัดเจนขึ้น และสอดคล้องกับเกณฑ์การวินิจฉัยในคู่มือ Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder หรือ ดี เอส เอ็ม ห้า การศึกษาของไคลแมน ปี สองพันแปด ในวารสาร Journal of the American Academy of Child and Adolescent Psychiatry พบว่าการวินิจฉัยที่ทำเมื่ออายุ สองถึงสาม ปี มีความคงที่และแม่นยำสูง เมื่อเทียบกับการติดตามผลในระยะยาว ทำไมการวินิจฉัยในเด็กเล็กจึงเป็นเรื่องที่ท้าทาย อาการยังไม่ชัดเจน ในเด็กทารกและเด็กเล็กมาก อาการของ เอ เอส ดี อาจยังไม่เด่นชัด หรืออาจซ้อนทับกับพัฒนาการตามวัยที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ความแตกต่างของอาการ เอ เอส ดี เป็นภาวะสเปกตรัม ซึ่งหมายถึง อาการและความรุนแรงของเด็กแต่ละคนแตกต่างกันมาก ทำให้การวินิจฉัยเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ภาวะอื่นที่มีอาการคล้ายคลึง เด็กเล็กอาจมีภาวะพัฒนาการอื่น ๆ ที่คล้ายคลึงกับ เอ เอส ดี เช่น ภาวะพูดช้า หรือปัญหาทางการได้ยิน ซึ่งจำเป็นต้องวินิจฉัยแยกโรค งานวิจัยของแบนปี สองพันหก ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Developmental Medicine and Child Neurology ได้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของการวินิจฉัย เอ เอส ดี ในเด็กเล็ก เนื่องจากอาการบางอย่างอาจพบในเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าทั่วไป ความสำคัญของการวินิจฉัยตั้งแต่เนิ่นๆ แม้การวินิจฉัยที่แน่นอนอาจต้องรอจนถึง สองถึงสาม ปี แต่การสังเกตเห็นสัญญาณเตือนและเริ่มกระบวนการประเมินตั้งแต่เนิ่นๆ มีความสำคัญยิ่งอย่างไร สมองมีความยืดหยุ่นสูง ในช่วงปฐมวัย สมองของเด็กยังคงมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว และมีความยืดหยุ่นสูง ทำให้สามารถปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ดีกว่าที่ผ่านมา งานวิจัยของดอสันปี สองพันสิบ เกี่ยวกับการบำบัดแบบ Early Start Denver Model ชัดเจนว่าการแทรกแซงอย่างเข้มข้นในเด็กวัยหัดตาน สามารถนำไปสู่การพัฒนาที่สำคัญในทักษะทางสังคมและภาษา ผลลัพธ์การบำบัดที่ดีขึ้น การเริ่มบำบัดกระตุ้นพัฒนาการ เช่น การบำบัดพฤติกรรมประยุกต์ การแก้ไขการพูด หรือกิจกรรมบำบัด ตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยส่งเสริมทักษะที่ขาดหาย และลดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดผลกระทบต่อพัฒนาการในระยะยาว การแทรกแซงที่ทันท่วงทีช่วยให้เด็กมีโอกาสพัฒนาทักษะการปรับตัวและใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต บทบาทของผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่คือผู้ที่ใกล้ชิดลูกมากที่สุด และเป็นผู้ที่สามารถสังเกตเห็นความผิดปกติได้เป็นคนแรก หากพบสัญญาณเตือนเช่น ลูกไม่สบตา ไม่ตอบสนองเมื่อเรียกชื่อ ไม่เล่นสมมุติ ไม่ชี้บอกความต้องการ หรือมีพฤติกรรมซ้ำๆ ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็กทันที ไม่ควรรอ สรุป โดยสรุปแล้ว แม้จะมีการคัดกรองเบื้องต้นได้ตั้งแต่อายุ สิบแปด เดือน แต่การวินิจฉัย เอ เอส ดี ที่แน่นอนและมีความน่าเชื่อถือสูง มักจะทำได้เมื่อเด็กมีอายุประมาณ สองถึงสาม ปี ซึ่งเป็นช่วงที่อาการแสดงออกชัดเจนขึ้น อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดคือ การสังเกตการอย่างใกล้ชิด และการแสวงหาความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญโดยเร็วที่สุด หากสงสัยว่าลูกอาจมีภาวะออทิสติก การแทรกแซงตั้งแต่เนิ่นๆ คือกุญแจสำคัญสู่พัฒนาการที่ดีที่สุดของลูกในอนาคต
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา